สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครูจูนนี่ และน้ำอูนโตเกียวลำซิ่งล้ำสมัย FC คอมเมนต์รัวๆ งานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋าล่าสุดบอสบิ๊กเราก็ได้โพสต์แคปชั่นพร้อมรูป ครูจูนนี่กับน้องน้ำอูนพี่น้องน้อง โตเกียวลำซิ่งล้ำสมัย ผู้นำทีมงานโดยครูจูนนี่และน้ำอูน เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ทำการแสดงครั้งแรก ยี่สิบสาม กันยายนที่บขสสามขอนแก่น ยี่สิบเอ็ด ถึงตีสองจวดจวดสั่นพี่น้อง FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจเนาะพี่น้อง ยินดีกับบอสบิ๊กพร้อมครูจูนี่แล้วก็น้องน้ำอุ่นเนาะพี่น้อง แสดง ห้า ชั่วโมงเต็มระบบลำซิ่งปาดสุดยอดมากเลยแสดง ห้า ชั่วโมงเต็ม เป็นกำลังใจให้จ้า ปังปัง FC อังกฤษคนขอนแก่นจ้าบอส FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจนำเนาะพี่น้อง เป็นคู่พี่น้องที่น่ารักมากค่ะ ปังปังจ้าแม่นเนาะพี่น้อง พี่สาวกับน้องซ้ายเนาะสวยทั้งสวยทั้งหล่อทั้งสองคนเลยพี่น้อง พี่สาวก็สวยน้องซ้ายก็หล่อโอ้ยปังปังเสียงก็ดีสุดยอดเลยพี่น้องจ้า โอ้ยอีสานคือพี่ คือมีพายุเข้า ยี่สิบสาม ย่านฝนตกฮัมเด้ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อปังปังเด้อจ้าบอสสุดยอดเลยค่ะน่ารัก สีหลายๆท่านก็ดีใจนำเนาะพี่น้อง ปังปังเด้อสุดยอดเลยจ้าขอให้ปังปังนะคะ น่ารักมากค่ะ ปังปังนะคะ พี่น้อง FC เป็นหลายค่ะเย่น้ำอูนได้เป็นหมอลำชายคู่กับพี่แล้วลุ้นตั้งนาน ขอให้ปังปังจ้างานเข้ารัวๆจ้าเฮงเฮงปังปังนะจ้า สุดยอดมากพี่น้อง FC เพิ่นหลายหลายพี่น้อง เลิศค่ะเลิศมากเลยจ้ากรีดฉันมากว่าสั่น FC เพิ่นก็มักเนาะพี่น้อง น้องจูนที่เคยไปไม้ทองคำหมอลำฝั่งเพชรว่าสั่น FC เพิ่นถามเนาะพี่น้องจ้า ปังค่ะพี่น้องลำซิ่งล้ำสมัยโตเกียวลำซิ่ง ขอบอกบอสเลย คู่เพชรประดับวงหมอลำซิ่งโตเกียวเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ เห็นด้วยค่ะบอส ช่วยผลักดันให้ทุกคนมีงานทำค่ะ บอสเป็นบุคคลที่น้ำใจงามค่ะ อันนี้ขอชื่นชมเลยค่ะ ติดตามบอสมาตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เห็นศักยภาพ ของท่านจริงๆค่ะ สุดยอดมากค่ะบอส FC ท่านนี้ก็ว่าชอบมากค่ะครูจูนกับน้องชายผู้บริหารอย่างบอสบิ๊กนี่สุดยอดมากจริงๆ ปังๆเด้อจ้า ทั้งสวยทั้งหล่อคือสุดยอดมากเพิ่นเป็นตาฮักเนาะพี่น้องครูจูนี่แล้วอั่นเวลาคนไปคอมเมนต์แล้วก็ตอบได้ว่าอั่นอ่านเบิดทุกคอมเมนต์เด้อจ้า แต่ว่าตอบบ่เบิดเนาะก็เข้าใจเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็หลั่งไหลเข้ามาหลายเนาะเพิ่นก็ปังก็หยัง FC ก็หลายก็คือเข้าใจกันเนาะพี่น้องจ้าขอให้ปังๆค่ะเปิดให้คนรุ่นใหม่ได้เฉิดฉายกำทำการแสดงคนรุ่นใหม่บริหารงานมีแต่คำว่ายินดีและความปังดังๆค่ะ ปังคักพี่น้องสะออนบอสบิ๊กครูจูนี่แล้วก็น้องน้ำอุ่นเนาะพี่น้องจ๋าจดจดจ้า ขอให้เป็นที่รักของทุกคนเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะบอสและครูจูนี่กับน้องน้ำอูนหน้าตาดีทั้งสวยทั้งหล่อเนาะพี่น้องสะออนคนรุ่นใหม่พี่น้องจ๋าเคค่ะบ๊ายบาย thank you.